สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดูในส่วนของการติดตั้งตัว Proxmox ซ้อนด้วย Proxmox นะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมได้มีการอัปโหลดตัว ISO ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมีการติดตั้ง เราก็ต้องมีการอัปโหลดตัว ISO ขึ้นไปนะครับ ผมมีการอัปโหลดตัว ISO ตัว Proxmox ตัวที่เป็นเวอร์ชัน8.3.1 นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการติดตั้งก็มีการอัปโหลดตัว ISO ขึ้นไปก่อนเนาะนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ตัว Proxmox เวอร์ชันล่าสุดเป็น 8.3-1 นะครับ คราวนี้ในส่วนของ step ถัดไปเราก็จะมาทำการสร้างตัว guest ให้กับตัว Proxmox นะครับ อันนี้คือเป็นการติดตั้งตัว Proxmox ซ้อน Proxmox นะครับ ก็คือติดตั้ง Proxmox ข้างในนี้อีกตัวหนึ่ง เราก็จะมาที่ตรงนี้นะครับมาที่ create VM ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ พอเราคลิกเลือกเราก็จะเห็นในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงชื่อโหนดตรงนี้ก็คือจะมาจากในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือจะเป็นชื่อเดียวกันนะครับ โหนดตรงนี้ก็คือผมมีเครื่องตัว Proxmox 1 เครื่อง อันนี้คือหลังบ้านก็คือจะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น Physical 1 เครื่องนะครับถ้าเกิดเรามีอีก1เครื่องนะครับ ตรง node นี้ก็อาจจะเป็นชื่อที่เรากำหนดนะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เขาก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้เนาะนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีเลข VMID นะครับ ซึ่งเลขตรงนี้จะไม่ซ้ำกัน แล้วก็ตรงชื่อตรงนี้เราระบุเองได้เลยนะครับ ชื่อตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อตรงนี้เนาะนะครับ เวลาเรามีการสร้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมาตั้งชื่อว่าเป็น PVE ตั้งเป็น PVE 01 นะครับก็ได้นะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ในส่วนของ OS ตรงนี้นะครับ เรากดคลิกตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่ากด next ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมาเลือกในส่วนของตัว ISO ที่เราได้มีการอัปโหลดขึ้นไป ก็ตรงนี้ อันนี้คือเป็นจุดที่เราต้องเลือกเนาะนะครับ แล้วก็ พอเราตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ก็ได้ หรือ เราจะคลิกตรง System ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดต่อนะครับ ตรงนี้ก็ default ไว้เลยนะครับ แล้วก็ตรง disk เราก็มาเลือกว่าเราจะให้ disk กับตัว Proxmox ตัวนี้เท่าไหร่ ผมให้เป็น 32 ก็เป็น default ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราค่อยไปปรับเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัว CPU ตรงนี้ผมก็ default ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ตัว RAM ตัวนี้ ตรง RAM ตัวนี้ผมจะกำหนดให้เป็นสัก 80 8196 แล้วกันนะครับ8 กิก แล้วก็ Network ตัวนี้ผมก็จะ default ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ finish ได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นการเตรียมนะครับ ก่อนที่เรา จะทำการติดตั้งตัว Proxmox นะครับ พอเราเตรียมเครื่องเสร็จแล้ว เราก็มาทำการ start เลยนะครับ ก็ จะมาเริ่มติดตั้งเลยนะครับ ให้ทุกท่านดูที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ที่เราได้มีการตั้งชื่อเนาะ PV01 นะครับ พอเราคลิกที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาคลิกไปพร้อมกัน เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ พอเราคลิกตรงนี้แล้วเนาะนะครับ เขาก็จะมาอยู่ในส่วนของหน้าตรงนี้นะครับ ให้เรามาคลิกขวาก็ได้นะครับ หรือให้เรามาสตาร์ตตรงนี้ก็ได้เช่นกัน ถ้าเกิดจะคลิกขวาเราก็ คลิกขวาแบบนี้ครับ ก็สตาร์ท แบบนี้ก็ได้ หรือว่ากดสตาร์ทตรงนี้ก็ได้ พอเรากดสตาร์ทแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มติดตั้ง ให้เรามาดูที่ตรงนี้ครับ คลิกที่ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าการติดตั้งนะครับ คราวนี้ในส่วนของ step แรกเลยนะครับ ที่เราจะต้อง เลือกนะครับ ถ้าเกิดในส่วนของหน้าตัวนี้ เราก็ปล่อยเป็น default เลย ถ้าเกิดตัวนี้คือจะเป็นหน้า UI เนาะเป็นหน้ากราฟิก แต่ถ้าใครติดตั้งตัว Proxmox แบบ เป็นหน้า Terminal หรือว่าหน้า Command ก็คือให้เราเลือกตัวนี้นะครับ การเลือกตัวนี้เราก็เพียง คลิกเข้าไปเอาเมาส์ของเรานะครับ คลิกเข้าไป1ครั้ง แล้วก็ใช้คีย์บอร์ด ใช้ลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ โดย default ก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อเราคลิกเมาส์ไปแล้วนะครับ ตรงนี้เรากด enter ได้เลยนะครับ อันนี้เราจะติดตั้งแบบหน้า GUI ตรงนี้เราก็จับลากได้นะครับ ตรงนี้ถ้าหน้าจอเล็กเกินไป ตรงนี้เราก็เข้ามาส่วนของหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรากดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับผม เพราะว่าตรงนี้จริงๆ ตรงนี้เขาตัวฮาร์ดแวร์ support อยู่แล้วแหละนะครับ แต่คราวนี้เวลาเรามีการติดตั้งตัว Proxmox ไปขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นมาแบบนี้จะมีปัญหาหรือเปล่า ก็คือจะมีปัญหาตอนที่เรามีการสร้าง VM ข้างในตัว Proxmox อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้เราจะมีวิธีแนะนำอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงนี้ให้เรากดโอเคไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีผลอะไร แต่ตอนติดตั้งตัว Guest VM ที่อยู่ข้างในตัว Proxmox ตรงนี้เราก็ต้องไปปรับเลือกต่ออีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองผมมีการกำหนดดิสนะครับกำหนดแค่ 1 ลูก การที่เรามีการกำหนดดิสให้ 1 ลูกนะครับ ตรงนี้เราจะมองเห็นเป็น SDA นะครับ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ Windows ก็คือเป็นดิสลูกเดียวเนาะ ถ้าเกิดมีการแบ่ง partition ก็จะเป็น drive C เนาะนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ Windows แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Proxmox เอง เวลาเราติดตั้ง เขาก็จะได้เป็น dev SDA 1 SDA 2 ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเรามีการเพิ่มดิสมาอีกหนึ่งลูก ตรงนี้ตรง SDA ตรงนี้จะเป็น SDB นะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่มอีกหนึ่งลูก ก็จะเป็น SDC นะครับ ก็จะรันเป็น ABC ไปเรื่อยๆเนาะนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คร่าวๆเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัว Proxmox เองตัวนี้คือ base พื้นฐานเขาจะมาจาก Debian นะครับ Debian ก็คือเป็นพื้นฐานของ Ubuntu นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครใช้ Command Linux พวกนี้ได้นะครับ ก็สามารถนำมาปรับใช้กับตัว Proxmox ได้เช่นกัน ตรง Option ตรงนี้เดี๋ยวผมลองกดให้ดูหนึ่งครั้งตรงนี้เราก็ถ้าเกิดเราบอกว่าต้องการเลือก file System เป็นแบบไหนเราก็เลือกได้เนาะนะครับ แต่ในส่วนของตรงนี้ให้ทุกท่านเลือกแบบเป็น default ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็น XFS ก็คือจะเป็นแบบใหม่นะครับ file System ตรงนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ Windows ก็อย่างเช่น พวกที่เป็น FAT12 FAT16 FAT32 NTFS ก็จะประมาณนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็จะเลือกแบบนี้ไว้ก่อนเนาะนะครับก็แค่นั้นนะครับ อันนี้คือเป็น default ไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดเรามีดิสแค่ลูกเดียวก็คือจะเห็นแค่ลูกเดียว ถ้าเกิดเรามีดิสเพิ่มเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้ทำให้ดูนะถ้าเกิดมี 3 ลูก ตรงนี้ถ้าเกิดเราคลิกไปก็คือจะเห็นทั้งหมดเลย ตรงนี้เราก็กด next ได้เลยนะครับ ตรงนี้กด next แล้วตรงนี้ให้เราพิมพ์อะไรเอ่ย พิมพ์เป็นไทยเนาะนะครับ พิมพ์ตัว T ที่คีย์บอร์ดได้เลย แล้วก็คลิก ตรงนี้ก็ time zone ก็เป็นบ้านเรานะครับเนาะ ตรงนี้เราก็ next เมื่อเรา next แล้วตรงนี้คือจะเป็นตัว password ในการที่เราจะเข้าไปใช้งานตัว Proxmox ซึ่งเวลาเราติดตั้งตัว Proxmox เสร็จแล้ว เวลาเราเข้าไปใช้งาน เราจะเข้าไปใช้งานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ IP แล้วก็ตามด้วยพอร์ต 8006 แค่นี้ครับ การเข้าไปใช้เราก็จะเปิดผ่านตัวเบราว์เซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Edge เป็น Chrome หรือว่าเป็น Firefox แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เราใส่ password ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีเมลตรงนี้มี invalid ตรงนี้อีเมลเราจะใช้อีเมลจริง หรือเป็นอีเมลจำลองก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากใส่อีเมล ตรงนี้เราอาจจะเพิ่ม x เข้าไปตัวหนึ่งก็ได้ หรือลบ d ออกตัวหนึ่งก็ได้เนาะ อันนี้คือเป็นเทคนิคเนาะนะครับ ผมก็จะใส่แค่นี้นะครับ ก็กด next เลย โอเค ถ้าเกิดตัวนี้คือ password ไม่ match password ไม่ใส่ไม่ตรงกันนะครับ อันนี้เราต้องใส่ password ให้ตรงกันด้วยนะ ต้องเหมือนกัน แล้วก็กด next เลย โอเค ยังไม่ match นะครับ ตรงนี้ password ต้องตรงกัน แล้วก็ตรงนี้เราก็ next ได้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำตรงนี้ให้ท่านทุกท่านได้ดูนิดหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดผมไม่เปลี่ยนอีเมลตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะมี error หรือว่ามี pop up ขึ้นแบบนี้เนาะว่านี่นะครับ ก็เราต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดใส่ให้ถูกต้อง ผมก็เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็ได้ ตัวอักษรมาอีกหนึ่งตัวก็ได้ครับ แต่อย่าให้มีคำว่า invalid อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ให้เราตัดหรือว่าเพิ่มก็ได้ หรือว่าใครอยากจะเพิ่มอีเมลจริงเลยก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ผมก็กด next พอเรากด next มา ตรงนี้เราก็จะเห็นในส่วนของตัวการ network อย่างเช่นตัวเนี้ยผมมีเครื่องอยู่เนาะนะครับ ถ้าเกิดผมมีการ์ดอยู่ อันนี้คือเป็น network ของผม มีการ์ดแลนใบเดียว ก็คือเราจะเห็นตรงนี้แค่ใบเดียว ถ้าเกิดเรามีตัวการ์ด2ใบ เราก็จะเห็นตรงนี้2ใบเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อhost name หรือว่า computer name ของเรา ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราจะเห็นว่ามีชื่อ invalid อย่าให้มีคำว่า invalid นะครับ แต่ตรงนี้แนะนำว่าตรงนี้เราควรเปลี่ยนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะไปเปลี่ยนวันข้างหน้า หรือว่าไปเปลี่ยนในภายหลังได้ไหม ได้ครับ แต่อย่ามีคำนี้นะครับ invalid เดี๋ยวผมทำ error ให้ดูนะ ถ้าเกิดมีก็จะขึ้น error แบบนี้นะครับ ก็ความหมายก็คือคุณต้องไปเปลี่ยน ต้องอย่ามีคำว่า invalid นะครับผม ประมาณนี้ ถ้าเกิดมีก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมตั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งชื่อตรงนี้จะมีผลต่อการ ทำคลัสเตอร์นะครับ ตัวนี้ผมขอตั้งเป็น pve 01แล้วก็ dot example dot it training dot lab แล้วกัน ผมขอตั้งเป็นแบบนี้ ตรงนี้เราก็ใส่ IP ได้เลยนะครับ ซึ่งตัว IP ตรงนี้ เราจะกำหนด ตอนนี้เลยก็ได้ หรือเราจะกำหนดในภายหลังก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค อันนี้ผมขอกำหนดในภายหลังแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านใด จะกำหนด IP ตรงนี้เลยก็ได้ ก็เตรียมข้อมูล IP ให้เรียบร้อย Gateway แล้วก็ DNS ให้เรียบร้อย ตอนนี้เมื่อเราใส่ข้อมูลครบ เราก็กด next พอกด next มาเราก็มาตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าข้อมูลพวกนี้ครบถูกต้องหรือยัง ถ้าเกิดถูกต้องเราก็กด install ได้เลย แต่ถ้าเกิดยังไม่ถูกต้องเราก็ กดย้อน ไปปรับไปแก้ไขก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะกด install เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะใช้เวลาก็คือเวลาในการติดตั้งก็ขึ้นอยู่กับเรากำหนดตัวสเปคให้เขาเนาะนะครับ อันนี้ผมกำหนดแรมให้เขา8 กิกนะครับ ก็ติดตั้งเร็วนะครับ ถือว่าติดตั้งเร็ว เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็คือจะมีหน้านะครับ จะมีหน้าเหมือนว่า เป็นหน้าหลักเนาะที่เราจะเข้าไป ก็คือเป็นหน้าหลักของหลังบ้าน ก็คือจะเป็นหน้า Command Line นะครับ แต่เวลาเราใช้งานจริงๆเนาะ เวลาเราใช้งานหน้าบ้านก็คือจะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับ ที่ทุกท่านเห็นของผมตรงนี้ นะครับ ก็จะเนี่ย อันนี้ในส่วนของตัวนี้ระบบนี้ก็คือเป็น Proxmox เหมือนกันนะครับ แต่เวลาเรานำ Proxmox ไปใช้งานเนาะ เราก็ต้องดาวน์โหลดตัว Proxmox มาเนาะ ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ ISO แล้วก็มาใส่เป็น USB แล้วก็มาทำบูตเป็น USB แล้วก็ มาจุบที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะนะครับ แล้วก็ติดตั้งเหมือนเราติดตั้ง OS ทั่วไปเลยครับ เหมือนกัน อารมณ์คล้ายๆเหมือนเราติดตั้งตัว VMware ESXi เนาะ VMware ESXi ก็ต้องไปดาวน์โหลดตัว ISO มาเหมือนกันครับ แล้วก็ มาติดตั้งผ่าน USB เนาะ ทุกวันนี้ก็คือติดตั้งผ่าน USB กันหมดแล้วนะครับ ก็จะสะดวกกว่า อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเร็วเนาะนะครับ เร็วมากเลย ก็จะอยู่ที่หน้าตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราก็ปล่อยไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นหน้า Welcome เนาะ เป็นหน้ากลับนะครับ เขาก็โอเค เดี๋ยวให้เขาโหลดแป๊บหนึ่งครับ คราวนี้การล็อกอินเข้าไปใช้งานตรงนี้ เราก็จะใช้ user root ครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย password ที่เราได้มีการกำหนดไว้ คราวนี้ในส่วนของตรงนี้ถ้าเกิดเราจะเข้าผ่านหน้าเว็บเนาะ ให้เราพิมพ์ IP ตรงนี้นะครับที่เบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ เราก็ไปเปิดเบราว์เซอร์เป็น Chrome ไป Firefox ก็ได้ แล้วก็ใส่ IP เอาแค่นี้ไปก็พอเนาะ IP แล้วก็จุดด้วยพอร์ตนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของหน้าใช้งานของตัว Proxmox เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ แบบที่ผมใช้เลยตรงนี้เนาะนะครับ แต่เผอิญของเราจะเป็นการติดตั้งตัว Proxmox ซ้อน Proxmox อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของหลังบ้านตรงนี้เราก็ใช้ root ล็อกอินเข้าไปแล้วก็พิมพ์ password ที่เรากำหนดได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการติดตั้งตัว Proxmox ซ้อน Proxmox หรือติดตั้งตัว Proxmox บน Proxmox นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ